ก็สวัสดีทุกคนครับ
Okay, good morning, everyone.
ก็อยากจะสวัสดีทุกคนที่นี่และก็ทุกคนที่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
Want to greet everyone here and people at home.
โอเคนะครับวันนี้นะครับอยากจะคุยกันในหัวข้อที่ชื่อว่าพระเจ้ามองฉันยังไงนะครับ
Today we're going to talk about how God sees me.
สิ่งสำคัญที่จะต้องรับรู้ก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยมองตัวเรายังไงนะครับ
Most important thing is how God sees us.
การที่เรารู้ว่าพระเจ้ามองเรายังไงเนี่ยทำให้เราสามารถเดินไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าอยากจะให้เราไปถึงได้นะครับ
When we see ourselves from God's perspective, okay.
ก็เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ามองเรายังไงเนาะ
Mm-hmm. When God sees us,
นะครับก็เมื่อเราได้เข้าใจว่าพระเจ้ามองเรายังไง
oh, once we understand like how God sees us,
ก็จะช่วยให้เราเดินไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าต้องการให้เราไปถึงได้
it will help us walk to reach the goal that God wants us to achieve.
นะครับเราก็มักจะมองตัวเราอย่างผิดๆนะครับ
Sorry.
โอเคแล้วก็เรามักจะมองตัวเราอย่างผิดๆเนาะ
We often see ourselves in the wrong way.
เรามักจะมองตัวเราเนี่ยผ่านสายตาที่คนอื่นมองเรา
We often see ourselves from the point of view of other people.
นะครับเราคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองเราด้านว่าดีหรือไม่ดี
We always think about like what other people think of us, like good or not good.
นะครับสิ่งที่ผมก็อยากจะถามทุกๆคนหน่อยนะครับ
Now I want to ask all of you.
เราคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองเราดีหรือไม่ดี
Do you think most people, when they look at us, do you think they think of us as good or not good?
เพราะว่าทุกๆคนก็เป็นคนบาปนะครับ
Because everyone here are sinners.
ทุกคนก็อยากจะรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง
Everyone wants to feel good about themselves.
หลายๆคนก็รู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเองเมื่อเขากดคนอื่นลง
Some people feel good about themselves if they can put other people down.
ทุกๆคนก็อยากจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสำคัญกว่าคนอื่น
And everyone wants to feel more important than other people.
ถ้าเรามองตัวเองนะครับผ่านสายตาของคนอื่น
If we see ourselves from the perspective of other people,
เราจะรู้สึกแย่กับตัวเรามากทีเดียว
we're going to feel really bad about ourselves.
ตอนที่ผมยังเป็นเด็กนะครับ
When I was a little boy,
ผู้ใหญ่มักจะคิดว่า ถ้าอยากจะให้เด็กพัฒนาขึ้นเนี่ยเขาต้องตำหนิหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เด็กๆ
Okay. So when I was a little boy, most of the adults at that time think that in order for the child to develop and improve themselves, they need to receive criticism.
ผู้ใหญ่ก็จะคิดว่าการชมเด็กเนี่ยทำให้เด็กมองว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าความเป็นจริง
And they also think that if we praise kids, that will make the kids think that they're better than what they are in reality.
ดังนั้น ผมนะครับก็เป็นเด็กที่เติบโตมาพร้อมกับโดยที่ถูกตำหนิโดยที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ใหญ่นะครับ
So I grew up with receiving a lot of criticism from the adults.
ทำให้เมื่อเป็นผู้ใหญ่นะครับผมก็จะมองหลายๆครั้งผมก็มองว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอไม่เก่งพอ
So once I grew up into an adult, I feel like, oh, I'm not good enough, I'm not competent enough.
เพราะว่าผมก็มองตัวเองผ่านสายตาของคนอื่น
Because I see myself from the perspective of other people.
แล้วถ้าเรามองตัวเองในแง่ลบนะครับ
So if we see ourselves in a negative light,
ก็ยากมากที่เราจะมีความสุขนะครับ
it's really hard for us to feel joy.
เราจะไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าต้องการให้เราไปถึงได้
We cannot reach the goal or objective that God wants us to do.
เราไม่สามารถเดินกับพระเจ้าแล้วก็รับการอวยพรจากพระเจ้าได้
We cannot walk with the Lord and receive God's blessing.
จริงๆแล้วนะครับมนุษย์ทุกสมัยนะครับมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยก็มีปัญหานี้นะครับ
Actually, everyone from every generation, every era has the same issue.
คือเรามองตัวเองเนี่ยผ่านสายตาของคนอื่น
We often see ourselves from the perspective of other people.
เราจึงมองตัวเองว่าแย่นะครับแล้วก็ไม่ดีพอ
And then after that, that makes us feel really terrible, terrible, terrible about ourselves.
พ ระเจ้าก็รู้ดีว่าเรามีปัญหานี้นะครับ
God also knows very well that we have this problem.
ดังนั้นเมื่อพระเจ้าเรียกมนุษย์ให้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ
So when God calls humans to do certain things,
เมื่อพระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยเดินไปกับพระเจ้า
when God wants us to walk together with Him,
สิ่งแรกที่พระเจ้าทำนะครับก็คือบอกเราว่าพระเจ้าเนี่ยมองเรายังไง
the first thing that He does is tell us how He sees us.
มีตัวอย่างมากมายในพระคัมภีร์นะครับที่พระเจ้าเนี่ยบอกคนต่างๆว่าพระเจ้ามองเขายังไง
There's a lot of examples in the Bible about like how God sees humans.
นะครับหลังจากที่เขาเริ่มมองตัวเองนะครับในแบบที่พระเจ้ามอง
And then those Bible characters started seeing how God sees them.
เขาก็สามารถทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เขาทำได้
And then they were able to do what God called them to do.
เขาสามารถเดินไปกับพระเจ้าได้นะครับ
And they were able to walk together with God.
เขาก็รู้จักพระเจ้ามากขึ้น
They also come to know the Lord more.
แล้วเขาก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นด้วยนะครับ
And they also have a lot of joy in their lives.
ผมอยากจะพูดถึงอับราฮัมนะครับ
I want to talk about Abraham.
อับราฮัมเนี่ยตอนแรกเขาชื่อว่าอับราม
Abraham used to be called Abram.
ตอนที่เขาแก่แล้วนะครับเขาแก่แล้วอายุมากแล้วเขาก็ยังไม่มีลูก
When he was already of old age, he hasn't had a child.
แล้วตอนที่เขาไม่มีลูกนะครับเขาก็รู้สึกเศร้าใจมาก
When he didn't have a child at that age, he felt really sad.
เพราะเขาคิดว่าเขาต้องยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยให้กับคนรับใช้ของเขา
Because that means he has to give away all his property to his servants when he passed away.
นะครับมาอ่านพระคัมภีร์กันนะครับ
Okay, let's read the Bible verse together.
เมื่ออับรามมีอายุ 99 ปีพระผู้เป็นเจ้าได้ปรากฏแก่ท่านดูเถิดพันธสัญญาของเราอยู่กับเจ้าและเจ้าจะเป็นบิดาของประชาชาติมากหลายชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไปแต่จะเป็นอับราฮัมเพราะเราได้ทำให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากหลาย
When Abram was 99 years old, the Lord appeared to him. As for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations. No longer will you be called Abram. Your name will be Abraham, for I have made you a father of many nations.
พระเจ้าก็เปลี่ยนชื่อเขาจากอับรามเป็นอับราฮัมนะครับ
So God changed his name from Abram to Abraham.
อับรามเนี่ยแปลว่าบิดาผู้สูงส่ง
Abram means exalted father.
แต่อับราฮัมนะครับแปลว่าบิดาของคนจำนวนมาก
But Abraham means father of many.
พระเจ้าบอกให้อับราฮัมรู้ว่าพระเจ้ามองอับราฮัมยังไง
God told Abraham how he views Abraham.
พระเจ้ามองว่าอับราฮัมเนี่ยเป็นบิดาของคนจำนวนมากมายนะครับ
God told Abraham that Abraham is the father of many nations.
แล้วอับราฮัมก็เริ่มมองตัวเองนะผ่านสายตาของพระเจ้านะครับ
And then Abraham starts seeing himself from the perspective of God.
ก็ทำให้อับราฮัมเนี่ยมีความเชื่อในพระเจ้า
It makes Abraham has faith in God.
ทำให้อับราฮัมเดินไปกับพระเจ้าได้นะครับ
It makes him able to walk along with God.
ในที่สุดอับราฮัมก็เป็นบิดาของคนมากมายจริงๆนะครับ
And in the end, Abraham became the father of many, many people.
โอเคนะครับในกาลาเทียนะครับบอกว่าฉะนั้นท่านจงเข้าใจด้วยว่าผู้ที่เชื่อเป็นบุตรของอับราฮัม
Sorry.
ในกาลาเทียนะครับ
Oh, Galatia. Okay. Understand then that those who have faith are children of Abraham.
ดังนั้นทุกคนที่เชื่อในพระเยซูก็เป็นลูกของอับราฮัมนะครับ
So everyone who believes in God is the child of Abraham.
ผู้เชื่อในอดีตนะครับ
The current believers.
แล้ว ก็
Oh, sorry, in the past.
ใช่แล้วก็ผู้เชื่อในปัจจุบันอย่างเรานะครับ
And believers now in the present.
แล้วก็ผู้ที่จะเชื่อในอนาคตนะครับ
And believers in the future.
ทุกคนก็เป็นลูกหลานของอับราฮัมทั้งสิ้น
We're all descendants of Abraham.
ลูกหลานของอับราฮัมก็มีมากมายจำนวนนับไม่ถ้วนนะครับ
Okay. Abraham has a lot of descendants, like we cannot count how many.
ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำผ่านอับราฮัมก็เกิดขึ้นนะครับ
So the things that God wants to do through Abraham is fulfilled.
นะครับเกิดขึ้นเพราะว่าอับราฮัมเนี่ยมองตัวเองผ่านสายตาของพระเจ้านะครับ
And it happened because Abraham starts seeing himself from the perspective of God.
มีอีกคนหนึ่งจากพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ
There is one more person from the Bible that I want to tell you about.
ก็คือแดเนียลนะครับ
That's Daniel.
แดเนียลเนี่ยเป็นคนในพระคัมภีร์ที่ผมชอบที่สุดนะครับ
Daniel is my favorite biblical character.
เพราะว่าเราก็รู้ว่าคนอื่นๆนะครับในพระคัมภีร์หลายคนทำสิ่งที่ไม่ดีมากมายนะครับ
Because we all know, like most people in the Bible, they've done bad things.
อย่างอับราฮัมนะครับเขาก็กลัวก็เลยโกหกว่าภรรยาเป็นน้องสาว
For example, Abraham, he was so afraid of Pharaoh that he lied to him and said that his wife Sarah is his younger sister.
ฟาโรห์ก็เลยนำภรรยาของอับราฮัมเนี่ยนะครับไปที่วังของฟาโรห์
To the point that Pharaoh took his word and took Sarah to the palace to make her his wife.
เราก็รู้ปัญหาของดาวิดนะครับ
And then we also know what the sin David committed.
ดาวิดก็มีความสัมพันธ์ทางเพศกับทหารของเขาเอง
He had a sexual affair with the wife of one of his soldiers.
และเขาก็ฆ่าทหารคนนั้นเพื่อปกปิดความผิดของตัวเองนะครับ
And then he killed that one of his that soldier to cover his sins.
ที่ผมชอบแดเนียลมากๆเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรที่ไม่ดีนะครับ
The reason why I really like Daniel is because he actually didn't do anything that was wrong or bad.
เขาพูดความจริงนะครับ
He spoke the truth.
เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้อง
And he did everything right.
ตอนที่ดาเนียลเกิดนะครับเขาอยู่ในประเทศอิสราเอล
When Daniel was born, he was born in Israel.
จากนั้นนะครับกองทัพบาบิโลนก็มาทำลายประเทศอิสราเอล
But then after that, the kingdom of Babylon came to ransack Israel.
ก็ทำให้แดเนียลนะครับต้องไปรับใช้กษัตริย์ของบาบิโลนที่ประเทศบาบิโลน
And so because of that, now Daniel has to serve the kingdom of Babylon and move to Babylon.
ต่อมานะครับต่อมากองทัพของเปอร์เซียก็มาโจมตีบาบิโลนนะครับ
And then after that, the kingdom of Persia came to ransack the kingdom of Babylon, and now
ตอนนั้นแดเนียลก็เลยต้องมารับใช้กษัตริย์ของเปอร์เซียนะครับ
Daniel has to serve the king of Persia.
โอเคนะครับก็ในสไลด์นะครับเป็นชื่อกษัตริย์ของเปอร์เซียนะครับ
Now in the slides, you can see the name of the kings of the Persian kings.
นะครับไซรัสเนี่ยเป็นกษัตริย์ของเปอร์เซียที่เอาชนะบาบิโลนนะครับ
Cyrus is the king that defeated Babylon.
ไซรัสเป็นกษัตริย์คนที่หนึ่งของเปอร์เซียนะครับ
Cyrus is the one of the first king of Persia.
กษัตริย์ที่ชื่อว่าดาริอัสเป็นกษัตริย์คนที่3นะครับ
And the king called Darius is the third king.
โอเคนะครับมาดูพระคัมภีร์กันนะครับ
Okay, now let's look at the Bible.
ในแดเนียลบทที่10นะครับในปีที่3ของไซรัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซียดาเนียลซึ่งมีอีกชื่อว่าเบลเทชัสซาได้รับการเผยความซึ่งมาจากพระเจ้าดูเถิดมีมือมาแตะตัวข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าลุกขึ้นขณะที่เข่าและมือสั่นระริกและท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าโอ้ดาเนียลท่านเป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่ง
In the third year of Cyrus, king of Persia, a revelation was given to Daniel, who was called Belteshazzar. A hand touched me and set me trembling on my hands and knees. He said, Daniel, you who are highly esteemed.
ในบทที่10นะครับแดเนียลได้รับนิมิตนะครับจากพระเจ้า
So on verse 10, Daniel received a vision from God.
นะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาของกษัตริย์ไซรัสนะครับ
And that was during the time of King Cyrus.
พระเจ้าเนี่ยส่งทูตสวรรค์มาบอกแดเนียลว่าพระเจ้าเนี่ยชอบแดเนียลมากๆ
God sent an angel to Daniel to tell him that Daniel is someone that God loves.
พระเจ้ามองแดเนียลว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆ
God sees Daniel as a very good person.
โอเคนะครับทีนี้มาดูแดเนียลบทที่6นะครับ
Okay, now let's see Daniel verse 6.
โอเคดาริอัสพอใจมากที่ได้แต่งตั้งผู้ปกครองแคว้น120คนให้ปกครองทั่วอาณาจักรและมีผู้บริหารสูงสุด3คนเป็นผู้ควบคุมพวกเขา1ใน3คือแดเนียล
It pleased Darius to appoint 120 satraps to rule throughout the kingdom, with 3 administrators over them, one of whom was Daniel.
โอเคนะครับในบทที่ 6 กษัตริย์ชื่อดาริอัสนะครับ
In the verse 6,
Chapter
chapter 6. Chapter 6, the king is called Darius.
ดังนั้นนะครับเหตุการณ์ในบทที่ 10 ก็เลยเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ในบทที่ 6 นะครับ
So that means the incident that happened in chapter 6, in chapter 10 happened before chapter 6.
เพราะว่าในบทที่ 10 พูดถึงกษัตริย์ไซรัสนะครับ
Because on the chapter 10, they were talking about Cyrus.
บทที่ 6 นะครับพูดถึงกษัตริย์ที่ชื่อว่าดาริอัสนะครับ
And in chapter 6, they were talking about Darius.
โอเคนะครับ ฉะนั้น ผู้บริหารงานทั้งสองกับผู้ปกครองแคว้นคอยหาโอกาสจับผิดเพื่อกล่าวหาแดเนียลเรื่องอาณาจักรแต่พวกเขาไม่สามารถหาเหตุผลที่จะฟ้องหรือหาความผิดของแดเนียลได้เพราะท่านภักดีและไม่ทุจริตหรือทำสิ่งใดที่ผิดแม้แต่อย่างเดียว
At this, the administrators and the satraps tried to find grounds for charges against Daniel in his conduct of government affairs, but they were unable to do so. They could find no corruption in him because he was trustworthy and neither corrupt nor negligent.
ครับตอนนี้ถามว่าคนที่ทำงานกับแดเนียลเนี่ยมองแดเนียลยังไงครับ
Now we know what people who works with Daniel think of Daniel.
นี่ครับเขาก็ไม่ชอบแดเนียลนะครับ
They don't like Daniel.
เรารู้สึกยังไงนะครับถ้าคนที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยไม่ชอบเรา
How do we feel when our coworkers or people who work with us don't like us?
เราคงไม่รู้สึก สบายใจเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
We probably wouldn't feel very good about ourselves.
เราอาจจะรู้สึกเครียดนะครับ
We would feel very stressed.
โอเคนะครับ ผู้บริหารงานและผู้ปกครองแคว้นเหล่านั้นจึงนัดกันเข้าไปเฝ้ากษัตริย์และพูดกับท่านว่ากษัตริย์ควรจะออกคำสั่งให้ปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดว่าถ้าผู้ใดอธิษฐานขอจากเทพเจ้าหรือมนุษย์ในช่วงเวลา30วันยกเว้นการมาร้องขอจากท่านโอกษัตริย์ขอให้ผู้นั้นถูกโยนลงในถ้ำสิงโตเถิดดังนั้นกษัตริย์ดาริอัสจึงร่างหนังสือและลงชื่อ
So these administrators and satraps went as a group to the king and said, "The king should issue an edict and enforce the decree that anyone who prays to any god or human being during the next 30 days, except to you, your majesty, shall be thrown into the lion's den. So King Darius put the decree in writing.
นะครับในข้อต่อมาเมื่อดาเนียลทราบว่ากษัตริย์ลงชื่อในหนังสือแล้วท่านก็กลับไปบ้านขึ้นไปบนห้องชั้นบนที่มีหน้าต่างเปิดหันไปทางเยรูซาเล็มท่านคุกเข่าลงอธิษฐานและขอบคุณณเบื้องหน้าพระเจ้าของท่านวันละ3 ครั้งเหมือนกับที่เคยทำเสมอมา
Okay, and the next verse. Now, when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened toward Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God just as he had done before.
ดาเนียลก็รู้ว่าคนเนี่ยว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ชอบเขานะครับ
Daniel knows that his coworkers don't like him.
แล้วเขาก็รู้ว่าถ้าเขานมัสการพระเจ้านะครับแล้วคนอื่นเห็นเขาจะถูกโยนลงในถ้ำสิงโต
And he knows that when he worships God and other people sees him doing so, he'll be thrown into the lion's den.
แต่เขาก็ยังอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับ
But he still prayed to God.
แล้วก็ไม่ได้เป็นการแอบอธิษฐานด้วยนะครับ
And he also didn't hide himself while praying.
เพราะว่าเขาอธิษฐานในห้องที่หน้าต่างเปิดออกนะครับ
Because he prayed in a room where he opened the windows.
ทำไมเขาถึงกล้าที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะรู้ว่าคนอื่นไม่ชอบเขา
How can he do something so bravely, do something that's right, even when everyone around him doesn't like him to do that?
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าถ้าคนอื่นเห็นเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าเขาต้องถูกโยนลงมาในถ้ำสิงโต
And he also knew that if other people saw him doing so, he would be thrown into the lion's den.
ทำไมดาเนียลกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
Why is Daniel brave to do something that's right?
ก็เพราะว่าหลายปีก่อนนะครับในสมัยของกษัตริย์ไซรัสนะครับ พระเจ้าได้บอกแดเนียลว่าพระเจ้ามองแดเนียลยังไง
Because during Cyrus' time, God told Daniel how God sees Daniel.
พระเจ้าบอกแดเนียลว่าดาเนียลเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าชอบมากๆ
God told Daniel that Daniel is a person that God loved very much.
พระเจ้าบอกแดเนียลว่าพระเจ้ามองว่าแดเนียลเนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆ
God told Daniel that Daniel is a very good person.
แดเนียลก็มองตัวเองผ่านสายตาของพระเจ้านะครับ
Daniel then saw himself through the perspective of God.
ก็ทำให้เขากล้าที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เขาทำ
So then he does whatever things that God called him to do.
นะครับเราก็รู้จากเรื่องนี้นะครับว่าหลังจากที่เราก็รู้จากพระคัมภีร์ว่าหลังจากที่ดาเนียลถูกโยนลงไปในถ้ำสิงโตนะครับพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์มาปกป้องแดเนียล
Okay, so, and we know the story of Daniel. So after this, when Daniel was thrown into the lion's den, God sent his angels to protect Daniel.
ดังนั้นแดเนียลก็ไม่ถูกสิงโตกินนะครับ
So Daniel wasn't eaten by the lions.
วันต่อมานะครับกษัตริย์ดาริอัสก็รู้ว่าแดเนียลไม่ถูกสิงโตกิน
In the next day, Darius found out that Daniel wasn't eaten by the lion.
ก็เลยส่งนะครับโยนทุกคนที่กล่าวหาแดเนียลเนี่ยลงไปในถ้ำสิงโตนะครับ
And so instead, he sent those people who sent Daniel down to the lion's den instead.
นะครับและกษัตริย์ดาริอัสเขียนถึงทุกชนชาติเราออกกฤษฎีกาว่าทุกคนทั่วอาณาจักรของเราจะต้องหวั่นเกรงและเกรงกลัวพระเจ้าของดาเนียล
Then King Darius wrote to all the nations, I issue a decree that in every part of my kingdom, people must fear and reverence the God of Daniel.
เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ดำรงชีวิตอยู่ยืนยงชั่วกาลนานอาณาจักรของพระองค์จะไม่มีวันถูกทำลายและการปกครองของพระองค์จะไม่สิ้นลงพระองค์ช่วยให้รอดปลอดภัยและช่วยให้พ้นภัยพระองค์แสดงปรากฏการณ์อัศจรรย์และสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์เป็นผู้ช่วยชีวิตของแดเนียลให้รอดจากปากสิงโต
For he is the living God, and he endures forever. His kingdom will not be destroyed. His dominion will never end. He rescues and he saves. He performs signs and wonders in the heavens and on the earth. He has rescued Daniel from the power of the lions.
เราเห็นว่าพระเจ้านะครับก็ได้รับเกียรติผ่านชีวิตของอับราฮัมและก็แดเนียล
Now we get to see how God
พระเจ้าได้รับเกียรติพระเจ้า receive glory
receive. Okay. We can see how God received glory from the lives of Abraham and Daniel.
แล้วก็พระเจ้าก็สามารถทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการทำเนี่ยผ่านชีวิตของอับราฮัมและก็แดเนียลนะครับ
And then God can see ต้องการทำ
ใช่ไหมพระเจ้าสามารถทำสิ่งที่อยากจะทำผ่านชีวิตของแดเนียลและก็อับราฮัม
ต้องการ Oh, yeah. God is able to do the things he intended to do through Abraham and Daniel.
นะครับแล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็มีชีวิตที่ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้า
And these two have lived a life that's very close and intimate with God.
แล้วก็รู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ
And they get to know God more
แล้วก็รับพระพรมากมายจากพระเจ้านะครับ
and received a lot of blessings from God.
เขาอับราฮัมกับแดเนียลเนี่ยไม่ได้มองตัวเองผ่านปัญหาที่เกิดขึ้น
Abraham and Daniel don't see themselves from the problems around them.
เขาไม่ได้มองตัวเองผ่านสายตาของคนอื่นนะครับ
They don't see themselves from other people's perspectives.
แต่ว่าเขามองตัวเองผ่านสายตาของพระเจ้า
But they see themselves in the perspective of God.
โอเคนะครับในวันนี้นะครับเราอยากจะมาฟังพระเจ้าด้วยกันนะครับ
Okay, today we want to listen to God together.
เราอยากจะมาฟังว่าพระเจ้ามองเรายังไงนะครับ
We want to listen to God and see how he views us.
เพราะว่าการที่เราได้มองตัวเองผ่านสายตาของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
Because if we can see ourselves through God's perspective, It's something that's really wonderful.
จะเพิ่มความเชื่อของเรานะครับ
It will increase our faith.
ช่วยให้เราเดินกับพระเจ้าได้อย่างช่วยให้เราสามารถเดินกับพระเจ้าในทุกๆวันได้
And it helps us able to like walk with God every day.
นะครับจะพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า
It will improve our relationship with God.
แล้วก็ทำให้เราสามารถเนี่ยทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำได้
And we're able to accomplish what God called us to do.
โอเคนะครับให้เราฟังพระเจ้าด้วยกันนะครับว่าพระเจ้ามองเรายังไง
Okay, let's listen together how God sees us.
นะครับเดี๋ยวขอสเตฟานช่วยเล่นเปียโนหน่อยนะครับก็อยากจะให้เราใช้เวลาสัก2 นาทีนะครับที่จะฟังพระเจ้าด้วยกันนะครับ
Let's take maybe 2 minutes to listen to God's word.
นะครับมาฟังพระเจ้าด้วยกันว่าพระเจ้า มองเรายังไงนะครับ
Listen to God, like how does God see us?
พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามองเราไม่เหมือนที่มนุษย์มอง
God, we thank you that you see us not the same way as how other people see us.
พระเจ้าเห็นสิ่งที่ดีในตัวเราอยู่เสมอ
You see the goodness in us,
ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมองไม่เห็น
even though sometimes we feel like we can't see it.
และเราขอบคุณพระเจ้า
And we thank you, God.
เมื่อเรามองตัวเราผ่านสายตาของพระองค์
When we see ourselves from your perspective,
สิ่งนั้นก็ให้ความเชื่อกับเรามากๆ
and that makes us believe in you.
เราขอบคุณพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์
Thank you, Lord, in the name of Jesus.
เอเมน